โอ้ แม่มันดันเข้ามา บ่ได้โยก มันโยกเอง จับไปซื่อๆ เนื้อละ อุ๊ย หัวซุกเข้าไปเบิดเลย แม่จับให้มันเลย
เปื้อนเปื้อนเลอะเทอะเบิด บักมะลิ ไม่ข้างเพิ่นน่ะ
เอา โอ้โห No no
มันแย่งกัน
เดี๋ยวไปเอากล้วยสุกให้กินเอาไหม
ไม่ต้องเลย พ่อ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย ของลูกเลี้ยงยังอยู่ จำปา อย่าไปแย่งลูกออกมา
มันเลีย เออ
แต่มึงเอาหน้าออกมา มึงเสียเก้าอี้เลยนะ มะลิ
เสียมา
เตรียมแย่ง
หัวพุบออกมาแล้ว
อย่าบลัดนั่น เฮ้ย
ตาย ข้าอยู่แตกทั้งนั้น
เบลบ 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 เบลบ
โอ้ยเนาะ
เอาเขากันไว้เลย
หนูแบบว่าหนูบ่ทันได้ยกเลยเด้ มันแบบว่ามันดีขึ้นเองเลย มะลิ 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 มา
เฮ้ย อย่าเข้าไป ฟ้าใส อย่าเข้าไป ออกมา
ทำไม มันไม่ชนหนูแล้วนะ มาเล่นด้วยหน่อย
ลูกน้ำหลุดอยู่นู่น สายน้ำหลุดอยู่นู่น ไปเร็ว
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วมะลิ โอ้ย เปื้อน ผ้าเปื้อนหรอก หมดแล้ว
กำแพงบ้านเบ๋าเนี่ยมันไม่ชนหนูแล้ว
นั่น นั่น มันมากเด็กน้อย
ตีมันไหม มันสิฟึดใส่กับตีหน้ามันเปี้ย มันก็เศร้า นี่อย่างเด็ก
กิน เอากิน กินทั้งเทิง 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 เอา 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 ไปกิน ไปกิน
มันบ่มี
ให้มันเลียเอา ทางแตกกับประจัก
เอาไป เอาออกไป เอาถังใบนั้นออกไปนะ
ใส่ไว้ข้างใต้เลย
กินฟางบาน
กินฟาง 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 งัวน้อยน้อย ไอ้งัวน้อยน้อย อีเหี้ย อย่า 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 ไปจับมันของมันเห็นไหม มาอย่างนี้แม่เลย คนกำลังเล่นเลย ใช่ไหม เออ เจ็บเลย งัวมีคิ้วว่ะ งัวมีคิ้ว มันเลียทำความสะอาดลูกมันไปกินน้ำ
เปื้อนเลย
อื้อหือ
ข้างออกมาเบิ่งสิเรียกให้
มันมีอยู่นั่น เอามาให้เลีย
สะอาดทั้งสะอาดทั้งกิน ทั้งเลียทั้งกิน
Two in one.
วันทูคอ ลูกหนีแล้ว
ไปกินน้ำดีกว่า ลองคอ
กินเฟือง
น้องฟ้าใสมาให้อาหารงัวมื้อนี้ ห้ำ
ห้ำหมดแล้ว
ห้ำกินเช้ากินแลงเลย มีส่ำนี้แหละ สองโต ส่ำนี้แหละ แม่ลูก
นี่หอมแก้มลูกอ่ะ มะลิ มานี่เร็ว มะลิ
เจ๊หนอมพาลุยกับ
โอ้ย มะลิ
เจ๊หนอมพาแซ่บ พางัวกินหญ้ากินหำ
นั่งเก้าอี้กันอีกแล้ว
เบิ่งมันอิ่มอีกอิ่ม ท้องสวดป่งๆ เลย
มาเลย
คอกงัวเพิ่นคือคัก
ใครสร้าง
บ่ได้บังแดด แต่ว่าบังลมนี่บ่แน่ใจ <laughs> อารมณ์ไม่แห้งเลย
มีอัด
เบิ่งเด้อ
อัดปิว
เฮ็ดคือคัก บุญไม้ไผ่เฮ็ด
อันนี้เสาใหญ่นะคะ แต่ว่าอันนั้นเสาเท่าๆ มดแดง เฮีย แม่มันไปเลียตรงดากลูก อ๋อ ลูกขี้มาใส่หน้ามัน อ๋อ ลูกขี้ แล้วมันก็เลียให้ มันกินเหรอ แม่
3 เดือน 4 เดือน 4 เดือนหรือ 3 เดือนวะ 4 เดือนเนาะ
สี่
ลูกมัน 4 เดือนแล้ว มะลิ 4 เดือน
เออ แม่มีข้าวโพดไหม้ด้วย แม่เอา
ไปอาบน้ำ ไป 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 จะพาไปเดท
ไปทำไม
จ่ายงวด
โอเค
จ่ายงวด
จ่ายงวดอะไรเจ๊
จ่ายงวดรถตัว
นึกว่าไปเก็บค่างวดนะ อย่านะ
ไปซื้อขี้ไก่นำ
พ่อ นี่เขาดีดแบบนี้ใช่ไหม
ขี้ไก่ก็จักสิเอามา
พ่อ พ่อเขาดีดแบบนี้ใช่ไหม ดีดทีพ่วงเห็นหน้าตัวเอง
ตามติดด้วยมาม่า กินอาหารเสริมแล้วก็กินเส้นมาม่าต่อ กินได้ทั้งวัน
เลยเนาะ
อร่อย
ส่ำนี้ละเด้อ คลิปนี้ก็ได้ สวัสดีครับ